นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยของสคริปต์รีวิว Audi A แปด ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง YouTube ของคุณครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Audi A แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานหรูระดับเรือธงที่สะท้อนถึงสุดยอดวิศวกรรมและปรัชญาการออกแบบของ Audi ได้อย่างลงตัวผสานความสง่างามนวัตกรรมและสมรรถนะไว้ในแพ็กเกจเดียวนับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ แปด ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจที่เรียบหรู ความหรูหราแบบ Understated และเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Audi ยังคงพัฒนาและปรับปรุงสูตรสำเร็จนี้ นำเสนอรถที่มีทั้งความโดดเด่นและทรงพลัง พร้อมมองไปสู่อนาคตของการเดินทาง ภายนอกของ Audi เอ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสะท้อน ดี เอ็น เอ การออกแบบของแบรนด์แต่เพิ่มเส้นสายที่คมชัดขึ้นตัวถังดูโฉบเฉี่ยวและมีบุคลิกที่ทรงพลังมากกว่าเดิม กระจังหน้า single frame ขนาดใหญ่ล้อมด้วยโครเมียมและไฟหน้าดิจิตอลแมทริกเลดดีไซน์เพรียวบางทำให้ด้านหน้าดูดุดันและสง่างามไปพร้อมกัน ในขณะที่ด้านท้ายรถก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้าย โอ แอล อี ดี ที่สามารถปรับแต่งลายแสงได้ตามใจเจ้าของ ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีไซน์ของ เอ แปด ไม่ได้วิ่งตามกระแสแฟชั่น แต่สร้างภาพลักษณ์ที่เหนือกาลเวลาและยังคงหรูหราไปอีกหลายปี เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังวาลโคน่าไม้แท้ และอลูมิเนียมขัดเงาเติมเต็มบรรยากาศที่อบอุ่นและพิเศษสุด ห้องโดยสารเงียบสงบจากการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายไปตลอดการเดินทาง แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอคู่สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และการควบคุม พร้อมด้วย Audi Virtual Cockpit แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ เบาะหลังหรูหราสุดๆ ด้วยออปชั่น Executive Lounge ที่มีฟังก์ชันนวดปรับอุณหภูมิและระบบความบันเทิงเฉพาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ด้านสมรรถนะ เอ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด เริ่มจากเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid เครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และในบางตลาดมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ขับขี่ด้วยไฟฟ้าได้ในระยะสั้นแต่ยังคงมีพลังจากเครื่องยนต์สันดาปผสมผสานเข้าด้วยกัน ทุกเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควอโทรและเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้การเร่งที่ราบรื่นและมั่นใจ เอ แปด เน้นความนุ่มนวลและสมดุลมากกว่าความดุดัน และรุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์นั้นไว้อย่างเหนียวแน่น ระบบช่วงล่างถุงลมและช่วงล่างอัจฉริยะที่ปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ช่วยให้การขับขี่สบายและหรูหราอย่างแท้จริง เทคโนโลยีถือเป็นจุดเด่นของ เอ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงใกล้เคียงการขับขี่อัตโนมัติกว่าที่เคย เช่น Adaptive Cruise Assist ระบบช่วยควบคุมเลน Traffic Jam Assist และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ เวอร์ชันล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงตามธรรมชาติ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัย สำหรับคอเพลงยังสามารถอัปเกรดเป็นชุดเครื่องเสียง Bang and Olufsen สาม ดี ที่ให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ต สิ่งที่ทำให้ เอ แปด แตกต่างจากคู่แข่งคือความหรูหราที่ครบทุกด้าน โดยไม่จำเป็นต้องหวือหวาเกินไป มันคือรถสำหรับผู้นำที่ชื่นชอบความหรูหราแบบมีรสนิยม ไม่ฉูดฉาดแต่ก็ครบทุกฟังก์ชันที่คาดหวังจากซีดานเรือธง ในด้านความยั่งยืน Audi ยังพัฒนาเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันได้ ช่วยลดการใช้น้ำมันและการปล่อยไอเสีย อีกทั้งยังใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในบางส่วนของห้องโดยสาร โดยไม่ลดทอนความหรูหรา โดยรวมแล้ว Audi เอ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในซีดานหรูที่ดีที่สุดของโลกในปัจจุบัน ผสมผสานดีไซน์ความสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีได้อย่างกลมกลืน สำหรับคนที่ต้องการรถผู้บริหารที่สง่างามหรูหรา ให้ความสบายเหนือระดับและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เอ แปด คือตัวเลือกอันดับต้นๆ ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของรสนิยมอันประณีตและวิสัยทัศน์สู่อนาคตของความหรูหรา ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา คุณอยากให้ผมทำแพ็กเกจชื่อเรื่องบวกคำอธิบาย YouTube ภาษาไทยแบบที่ผมเคยทำกับวิดีโอรีวิวก่อนๆไว้ด้วยไหมครับ